<laughs> มาเอาหิมะไปฝากเมืองไทยค่ะ Kann du bitte mir geben? Kann die geben? Ich mach da unten. เมืองนี้อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ เรากำลังจะไปหาความเย็นกันค่ะ เตรียมตัวลุย ไปหาความเย็นกันค่ะ เมืองที่เราอยู่ ยังหิมะยังไม่ตกนะคะ เราจะไปตามหาหิมะกัน บนภูเขากัน ไม่ผิดหวังเลยนะจ๊ะ มาเจอหิมะแล้วค่ะ เนี่ยหิมะข้างทางเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเราลงรถแล้ว เราจะไปจับหิมะกันค่ะ สวยงามมากเลยจ้า แดดออก รถก็โล่งมาก ผู้คนก็ไม่ค่อยมีเลยจ้ะ ถนนโล่งๆ แต่ก็ยังมีคนออกกำลังกายอยู่บ้างนะคะ บรรยากาศสวยงาม ชมตามไปด้วยกันจ้า บรรยากาศหิมะ นี่เดินบนน้ำแข็ง
Nicht mehr so arg, ja, ja. So,
ว้าว
alles nach, man wird ruhiger, gell?
Genau.
Man wird ruhiger.
Ja,
Ja, dann wünsche ich euch einen schönen Tag.
Ja, dir auch.
Und bleibe gesund.
Ja.
และแล้วก็ถึงจุดหมายค่ะ เดินต้องระวังดีๆนะคะเนี่ยบนน้ำแข็ง โอ้ หนาวเย็นในฟาร์มสวยงาม ลุยกันจ้า โอ้ <laughs> ย่อง <laughs> ย่องย่องเอาค่ะ เดี๋ยว <laughs> ล้ม แต่ถ้าอย่างนี้ปลอดภัย พื้นอย่างนี้ปลอดภัยไม่ล้มง่าย มีหลายคนนะคะที่ลื่นล้มแล้วก็เดินบนน้ำแข็ง แล้วก็ โอ้ ข้างหน้าสวยมาก เดี๋ยวไปถ่ายกัน มาแล้วค่ะ หิมะสวยๆ พร้อมกับแสงแดด Keiner. Nochmal กิ้งกิ้ง ปิ้งปิ้ง หนาวเย็นจ้า สวยไหม มามาเล่นหิมะ ว้าว หลังคาเต็มไปด้วยหิมะ โอ้ ว้าว โอ้ ไปไหนครับ
Shopping.
โอเค For photo habe สวย
Hast du Hunger?
Wenig.
Ja.
อ๋อ สวยสวย ขับรถชมรอบ เอาเป็น ร้านตรงนี้สวยมาก มาเดินชม โอ้ หน้าร้านจัด สวยงาม for เอาไปตั้งที่สวนได้ for garden อืม สวยสวย ตรงนี้ก็เป็นที่ซื้อของฝากนะคะ ร้านซื้อของฝาก ทำด้วยไม้นะคะ ข้างในจัดน่ารักมาก อ่ะ ไปรอที่รถแล้ว
Ja, hat er hier geschenkt, oder?
Nein, nein, nein. หนาวไหม โอ้ สวย ต้นไม้ บนต้นไม้ก็มีหิมะเกาะ
Warum nicht?
วิดีโอ สวยหนาวเย็นค่ะ มองเห็นคนเล่นหิมะด้วยเหลือตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ เพราะเราถ่ายอยู่บนรถ ไม่ได้ลงไปที่สนามเล่นนี่นะคะ คนรอกันเยอะเลย น่าสนุกมาก ขับรถรถชมหิมะกันค่ะ ฝรั่งบอกปีนี้หิมะไม่เยอะเลย ปกติจะขาวโพลนไปหมด ตอนนี้ก็มีเขียวแซมขาว บ้างมองไปไกลๆก็เห็นคนเล่นนะคะ คนเล่นหิมะกันจ้ะ ขับรถขับรถชมหิมะกันไปจ้า หนาวหนาวเย็นเย็น มาชมหิมะตอนช่วงเดือนมกรานะคะ ต้นเดือนมกรา วันที่สองนะคะ เรามาเที่ยวกันจ้า
มาประเทศเวียนนา เวียนนา kann aussagen
Nein, das ist Tirol.
ออสเตรเลีย
Ja.
ออสเตรเลีย เสียงก็จะดัง
เสียงดังระหว่างข้ามไปอีกประเทศหนึ่งนะคะ
ประมาณ
เราขับข้ามประเทศติดต่อประเทศเยอรมันค่ะ ประเทศออสเตรเลียนะคะ ชื่อคล้ายๆออสเตรเลียนะคะ เขตติดต่อเยอรมันจ้า
ไป ช้อปปิ้งที่ประเทศออสเตรเลียกันค่ะ มีอะไรขายบ้าง ได้หมวกหนึ่งใบค่ะ นี่มาช้อปปิ้งที่ออสเตรเลีย คุณคุณสาซื้อให้ อากาศหนาวคุณสาไปรอบนรถแล้วค่ะ นี่ก็คือออสเตรเลียนะคะ แหล่งช้อปปิ้ง เป็นเขตติดต่อประเทศเยอรมัน ผู้คนก็มาชี้ฟานกันนะคะ ซื้อของ มีหมวกมีเอ่อสนับนะคะเหล้าเหมือนเหล้าขาวบ้านเรานะ <laughs> นี่ค่ะบริเวณติดต่อ น้ำมันนะคะ ปั๊มน้ำมันก็ถูกเดี๋ยวเราก็จะผ่านตามไปชมกันค่ะ
ปั๊มน้ำมันที่นี่ก็จะราคาถูกกว่าที่เยอรมันนะคะ ตอนนี้เราขับรถกลับประเทศเยอรมันกันแล้วค่ะ มีท่านผู้ชมบอกว่าประเทศเล็กๆหรือเปล่า ไม่เคยได้ยินอาจจะออก เสียง
Jetzt wäre wieder Deutschland.
ไม่เหมือนก็ได้ขอบคุณที่เข้ามา
Wie spät Jetzt
ชมนะคะ
zwölf Uhr.
เที่ยงวันแล้วค่ะแดด
เอ่อผู้คนก็ออกมาเล่นสกีกันนะคะ สถานที่ก็จะเต็มไปที่ด้วยจอดรถนะคะ จอดรถก็จะแน่นมาก เต็มไปหมดเลยค่ะ เราไม่สามารถหาที่จอดรถได้เลยค่ะ คนมาเล่นกันเยอะมาก
Alles voll Parkplätze.
ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ ตรงนี้นะ
ใครสนใจมาเล่นหิมะสกีนะคะ <laughs> หิมะน้อยแต่เขาก็เล่นกันค่ะ คนมาเล่นกันเยอะจนไม่มีที่จะจอดรถเลยนะคะ
Leute mag auch Skifahren.
เยอะจริง ใครที่จะมาเที่ยวนะคะ เดือนมกราคม หิมะก็จะมีประมาณนี้นะคะ สวยงามค่ะ หนาวเย็นจ้า
หนาวไหมครับ
Laufen vielleicht.
ตรงนี้เราก็มาจอดรถนะคะ ถ่ายรูป วิวสวยงาม ไปไหน ไปไหนครับ โอ้ว้าว สวยมากๆ บรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศมาค่ะ สวย ไม่หนาวเท่าไหร่ หิมะปีนี้น้อยมาก <laughs> มาเอาหิมะไปฝากเมืองไทยค่ะ และปีนี้เราก็ได้เจอหิมะนะคะ มาถ่ายรูปมาให้ชมกันค่ะ ปึ๊บ โอ้โห โค้ง แต่ท่าน ท่านผู้ขับก็ขับรถเร็วมาก ช้าสิ ช้าช้า
Ah, ja. Ah, สวยมากมาก
ช้าช้า ช้าช้า
ไม่ช้าช้า Formula One.
เออีคาเบอร์อัง โอ้ หลายโค้งมาก อีกมาร์คสต็อปโอเค
ฝ่าจะผ่านเขาสูง วน วน วนหลายวนมาก น่าเสียว น่ากลัว แต่คนขับก็ชอบ เขาบอกว่าสนุกเป็นทางวนเขานะคะ วนแล้วก็วนวนลงมาอะไรประมาณเนี้ย ก็น่ากลัวอยู่นะคะ แล้วเขาก็ขับเร็ว
วันนี้พ่อบ้านใจดีพามาช้อปปิ้งต่อค่ะ ดูซิจะได้ซื้อของอะไรบ้างเอ่ย
สวย บ่ายโมงแล้วจ้า โอ้ สวย หนาวเย็น ช่วงรถติด Aber ich sehe nicht, wo ist Wasser. สวยงาม เหมือนในเทพนิยาย โอ้ โอ้ โอ้ว้าว เล่นกันสนุกเลย โซเชิญ โอ้ สวย ไปไหม ไปเล่นไหม ไป ชีฟาน โอ้ โอ้ย อันนี้ โอ้ โอ้ คนมาเล่นกันเยอะเลย ลงมาเดิน หาที่
กินข้าวหรือว่าจะไปช้อปปิ้งต่อนะ คนพาไปก็ ไม่บรรยายเลย เราก็เดินตามไป บุรีไว้ แวะมาที่ห้างสรรพสินค้าช้อปปิ้งกันจ้า อร่อย อร่อย
Mhm.